ได้เลย สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ชิดพิรมข้าวสังหยดค่ะ วันนี้ตอนเย็นๆเรามาทำ ข้าวเหนียวทุเรียนทานกันค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวขาว แล้วก็มีทั้งข้าวสังหยดค่ะ ทานกับน้ำทุเรียนนะคะ ลองดูไหมคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม อุ้ย อืม อร่อยค่ะ
เป็นยังไง
ข้าวสังหยดเนี่ยมันจะหนึบๆเหมือนกันเลยค่ะ กับข้าวกับกับข้าวเหนียวดำค่ะ
อืม
น่าทานมากค่ะ
อืมเหมาะสำหรับ
เหมาะสำหรับคนที่เป็นที่ว่าเขาไม่ทานข้าวเหนียวอะค่ะ
เบาหวานเบาหวาน
คนที่เป็นเบาหวาน หวานจากน้ำทุเรียนกับน้ำตาลก็เยอะแล้ว และมันหวานในข้าวเหนียวอีก แล้วเขามาทานกับ ข้าวสังหยดค่ะ ก็โอเคนะคะ
อืมโอเค
สวัสดีค่ะ